สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องพี่องุ่น Channel วันนี้นะคะพี่นะคะไม่สามารถไปเที่ยวที่ลุงเล็กคุณย่าย่าเค็งแล้วก็ลุงวัดไปได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะตามไปนะ ซึ่งวันนี้คุณลุงเล็ก คุณย่าย่าเค็งและลุงวัดจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ขนอมซันไรซ์รีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับรายละเอียดของโรงแรมซันไลท์นี่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็ติดชายหาดนะครับ โรงแรมซันไลท์ก็มีทั้งห้องพักเป็นรีสอร์ทเป็นบังกะโลประมาณสักสามสิบหลังนะครับ และหลังจากนั้นที่ทราบจากคุยกับเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการบอกว่าผลประกอบการเขาดีขึ้นนะเขาก็เลยสร้างเป็นตัวโรงแรมเลยทีนี้ ครับประมาณสักสามสิบห้องเหมือนกันนะสีน้ำตาลแดงเนี้ย นะครับ แล้วใครจะมาเที่ยวมาอะไรก็มานั่งได้ครับ มันมีห้องอาหารติดกับชายทะเลที่เป็นแสงไฟแน่ครับผม มานั่งรับประทานอาหารมาชิลๆมาดูทะเลนะครับ ก็ก็น่าน่าอยู่อยู่นะฮะก็สำหรับ ที่พัก ทางใต้ของเราที่ขนอมนะครับผม ครับตอนนี้ก็เราอยู่บริเวณที่ชายหาดนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเทศกาลสงกรานต์ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม นะครับ ก็มี คณะมาจัดงานเลี้ยงรุ่นอยู่ที่ โรงแรมซันไลท์เนี่ย ก็โรงแรมใหม่ นะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงบ่ายนะครับ เรามาถึงที่พักที่ ขนอมซันไลท์รีสอร์ท ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้เขาเรียกว่าหาดซันไลท์นะครับ เป็นหาดที่อยู่ติดกับโรงแรมที่เราพักอยู่นะครับ ที่รีสอร์ทที่เราพักอยู่ทั้งหมด หาดยาวไป สุดลูกหูลูกตานะ นี่คือยามเย็นช่วง ค่อยบ่ายเย็นมากเลยครับ เกือบ หกโมงเย็นกว่าแล้ว สำหรับมุมนี้นี่ถ้าใครจะมาลงเล่นน้ำที่หาดซันไลท์นะครับ ก็มีผู้ที่มาพัก ก็ช่วงก่อนหน้านี้เห็นเขาลงมาเล่นน้ำนะครับ มาเดินเล่นชายทะเลก็มีอยู่บ้างนะครับ สำหรับ ใครเพื่อนๆหรือท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดจะมาพักผ่อนที่ ขนอมซันไลท์รีสอร์ทนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ หาดทรายสวยไม่แพ้หาดสมิลาที่สงขลานะครับ มีทรายขาว น้ำก็ดูสีครามนะครับ อันนี้เป็นช่วงยามเย็นมากแล้วนะครับ ก็ คลื่นลมสงบดีนะครับ ก็มาพักได้นะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's
ก็บริเวณนี้เป็นที่ สบายๆนะ มีสระน้ำอยู่ใกล้โรงแรมที่เปิดใหม่นะครับ ก็ใครมาพักก็ใช้บริการของสระน้ำนี้ได้นะครับ ก็น่าเล่นอยู่นะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
ก็บริเวณตรงโรงแรมใหม่นั้นก็มีสระน้ำอีกหนึ่งสระนะครับ อยู่ใกล้กับติดกับตัวโรงแรมเลยนะครับผม ดูไกลๆนะครับผม แล้วก็มี โต๊ะบริการเกี่ยวกับคงจะเป็นเครื่องดื่มร้านอาหารนะฮะ อยู่นั่ง ได้นะครับ ยามค่ำคืน ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
โอเคนะคะ ตอนนี้พี่ก็ได้มาจากทำธุระที่บ้านคุณยายแล้วเนาะก็คือฉลองวันสงกรานต์นะคะ ซึ่งฉลองวันสงกรานต์เนี่ยพรุ่งนี้พี่จะไปรดน้ำผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่ายังมีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูพี่ present โรงแรมนี้นะคะ เพราะว่าบอกก่อนเลยว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่ติดชายหาดนะคะไปดูสิคะ ติดชายหาดแล้วก็มีบังกะโลที่สวยมากแต่ว่าหน้าตาของห้องเราเนี่ยอาจจะไม่สวยอย่างเช่นเคยแล้วนะทุกคนเพราะว่ามาถึงปุ๊บคุณย่ากระโดดใส่เตียงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยแบบ วาร์ปไปพรุ่งนี้แล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าโรงแรมนี้สวยขนาดไหนไปค่ะ
บรรยากาศ ยามค่ำนะครับของหาดซันไลท์ รีสอร์ทนะฮะ นี่คือแสงสีของ ไฟที่ประดับนะฮะ บริเวณร้านอาหารครับ จุดนี้ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเบาบางครับเนื่องจาก ตรงกับสถานการณ์โควิดนะฮะก็ทำให้ประชาชนออกมาเที่ยว ในช่วงสงกรานต์บางตาสักนิดครับแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ ยังมีความเป็นกลิ่นไอของ ทะเลนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้มารับประทานอาหารค่ำนะคะที่โรงแรมซัน
เล่นน้ำมาด้วย
ซันไรส์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์รีสอร์ทและก็โรงแรมนะคะ แต่โรงแรมเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงในห้อง อาจจะอยู่แค่แบบโชว์แค่บรรยากาศด้านนอกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็รีวิวตามที่เราจองไว้นะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ เล่นน้ำค่ะทุกคนเตรียมดูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาทุกคนไปดูสระน้ำที่พี่โชว์ไปตรงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารค่ำก่อนนะคะ
องุ่นที่พูดดังเพราะอะไรมันเอาไมค์มาจ่อปากมันใจ กูดังอยู่แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มานั่งกินมื้อเช้ากันที่โรงอาหารของโรงแรม Sunrise นะคะ Resort and Hotel เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์ห้องพักโรงแรมแล้วก็ทัวร์โรงแรมรอบๆเนาะเดี๋ยวขอกินมื้อเช้าก่อนนะคะ มื้อเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดข้าวต้ม แล้วก็ขนมปัง จะมีขนมจีนด้วยนะคะ ไข่ดาว ไส้กรอกแฮมนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกข้าวผัดเต็มไปหมดเลยนะคะ มีหลายเมนูเนาะ แล้วก็น้ำก็จะมีน้ำส้มน้ำเปล่าน้ำมีนมมีอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวขอไปรับประทานไข่ดาวดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับประทานอาหารเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปทัวร์โรงแรมขนอม Sunrise Resort and Hotel นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันตรงที่ห้องพักของเราก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ตรงนี้จะเป็นป้ายขนม Sunrise Resort and Hotel นะคะ ซึ่งทำไมพี่ถึงมาพักที่นี่ก็เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นโรงแรมแรกนะที่มาอยู่ในขนม นะคะ แล้วเขาเลือกที่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเวลาตื่นเช้ามาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ sunrise แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนาะแล้วก็ตอนนี้คนจะไม่ค่อยมีมากนะคะ แต่ว่าก็จำนวนเยอะอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเขามาจัดงานกันเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่าโรงแรมอื่นเนี่ยเขาจะเขายึดคนไปหมดเลยอะเพราะว่าอันนี้อยู่สุดของซอยขนมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชม โรงแรมก่อนก็แล้วกันค่ะไปค่ะ นี้นะคะก็จะเป็นบังกะโลเนาะ ก็หลังเบ้อเร่อเลยนะคะ ข้างในก็จะมีสระว่ายสระไม่ใช่เป็นอ่างน้ำเนาะสำหรับคนที่ต้องการแช่น้ำแล้วก็จะมี shower มีอะไรอยู่ในตัวนะคะสำหรับห้องใหญ่สีส้มเนี่ยจะมีอ่างนะคะ แต่ห้องเล็กเนี่ยจะไม่มีค่ะเพราะว่ามันเล็กเกินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงแรมของขนอมซันไรส์กันค่ะมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงแรมนะคะขนอมซันไรส์เนาะอันนี้จะเป็นโรงแรมห้าชั้นใหญ่ ๆ เลยนะทุกคน แต่ละชั้นก็จะมีหลายห้องนะคะ ตรงนี้ก็ พี่เพิ่งสังเกตนะคะว่าโรงแรมกับรีสอร์ทบังกะโลเนี่ยจะเน้นเป็นสีส้มดำขาวนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบเรื่องของพระอาทิตย์ขึ้นด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มเน้นๆเลยนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสีส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูทางหน้าประตูของการเข้าโรงแรมกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าโรงแรมขนอม ซันไรส์รีสอร์ทนะ and Hotel เนาะอันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์ของโรงแรมนะคะ จะมีแต่ รูปร่างที่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นเต็มไปหมดทั้งโรงแรมเลย พี่อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าในโรงแรมเนี่ยจะมีสัญลักษณ์พระอาทิตย์ขึ้นไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้จองโรงแรมเขาไว้นะคะ เราจองแต่บังกะโล เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูในห้องได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถรู้ด้วยว่าในห้องมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูล็อบบี้ข้างในนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้เนาะสำหรับแบบนั่งชิลนะคะ แล้วจะมีมอเตอร์ไซค์เป็นแบบเขาเรียกว่า โชว์สวยๆนะคะ ตรงทางด้านนู้นเนาะทางด้านที่ลุงวัดข้างหลังนั่ง ที่ลุงวัดนั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับแบบคนที่เข้าโรงแรมเนาะแต่ก็จะมีแบบแยกสระกันนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงสระว่ายน้ำกันดีกว่า เพราะสระนี้ลึกมากนะทุกคน แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ ของตัวโรงแรมเองเลยนะคะ ก็สระนี้นะคะ มิดหัวลุงเล็กแล้วก็มิดหัวพี่ด้วยค่ะ คือบอกเลยว่ามันลึกมากๆนะคะ แต่ถ้าใครเด็กจะเล่นเนี่ย ก็เขาเรียกว่าต้องมีผู้ใหญ่มาดูแลคอยข้างๆนะคะ พี่จะบอกก่อนเลยว่าตัวโรงแรมกับตัวบังกะโลเนี่ยจะแยกกันนะคะ แต่ว่าเป็นเจ้าเดียวกันเนาะแต่แค่แยกโซนกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่พักก่อน แดดแรงมากทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะคลิปสำหรับทัวร์ห้องพักของ ขนอมซันไรซ์ก็ได้จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะในสำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่ติดตามพี่จนถึงเกือบสามร้อยแล้วค่ะทุกคนพี่ดีใจมากเลยนะคะ พี่ก็กะว่าจะ ทำเขาเรียกว่าทำคะแนนให้ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งล้านเลยก็ได้นะคะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณย่าลุงเล็กลุงวัดย่าเข่งทุกคนเลยนะคะ ที่มาเขาเรียกว่าสนับสนุนพี่ในการทำ YouTube แล้วก็สนับสนุนให้พี่แบบมาถ่ายคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พาพี่มาเที่ยวด้วยเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ